สาวส้มโอช่างโยบุรีรัมย์รถขุดมาแล้วจ้า หลังจากที่เฮาไปเยี่ยมชมสวนหอมเลยของผู้จัดการแหวคนสวย เพิ่นก็ได้แบ่งปันให้เฮามาขยับขยายพันธุ์ มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งค่ะว่าเขาปลูกเขาขยายกันแบบใดจ้า นี่ก็คือหอมที่ผู้จัดการแหวคนสวยเพิ่นแบ่งปันมาให้เฮาค่ะ ตอนนี้เฮาก็นำหอมมาตัดฮากเด้อค่ะพี่น้อง ตัดแบบบ่ต้องจำเด้อค่ะ แต่ว่าก็บ่ต้องให้เหลือยาวแฮง เหลือพอประมาณค่ะพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิปลูกอยู่สองแบบเด้อค่ะ ระหว่างตัดปลายกับไม่ตัดปลาย เพิ่นว่าให้ลองเบิ่งสองอย่างว่ามันสิเป็นจั่งใด ตัวใดมันสิขยายพันธุ์แตกเร็วกว่ากันนะคะพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็ตัดแต่งรากมันแล้ว เฮาก็มาตัดตรงใบมันออก นี่ก็คือสิปลูกแบบการตัดใบนะคะพี่น้อง เฮาก็สิตัดให้มันสม่ำเสมอกันนะคะ จัดแต่งความเรียบร้อยให้ใบกันจ้า ต่อมาเฮาก็สิมาแยกหัวออกจากกอใหญ่ๆนะคะ เพราะว่าเฮาได้มากอใหญ่ เฮาก็สิมาแยกออกทีละหัวทีละต้นนะคะพี่น้อง ก็จะแยกแบบนี้เลยค่ะ เอาออกมาทีละต้นทีละต้นนะคะ และในส่วนต่อมาตัวนี้ก็สิเป็นหอมที่เฮาบ่ได้ตัดใบนะคะ พี่น้อง เฮาก็นำมาแยกต้นออกนะ และต่อไปเฮาก็สิมาจัดเตรียมกระถางที่เฮาสิปลูกนะคะ มื้อนี้สิปลูกหลากหลายอย่างมากๆเด้อค่ะ มีทั้งตะกร้าแล้วก็มีทั้งกระถางดำนะคะ ปกติแล้วก่อนเพิ่นสิปลูก เพิ่นจะเอาฟางรองก้นก่อนนะคะ พี่น้อง เพื่อว่าดินหรือว่าปุ๋ยมันสิได้บ่หลุดออก แต่ที่นี่สาวส้มโอบ่มีฟางก็เลยเอาใบไม้รองก้นแทนจ้า เฮาสิมาเบิ่งวิธีการปลูกเด้อค่ะพี่น้องว่าเป็นแบบใด เวลาเฮาปลูกหอมเลยนี่ เฮาอย่าปลูกลงเลิก เฮาขุดหลุมตื้นๆก็พอ เอาดินกลบพอให้มันท่วมหัวสักนิดนึงก็พอค่ะ เพราะว่าหอมเลยนี่ เพิ่นมีรากฝอย เพิ่นสิดูดซึมซับอาหารนี่แบบบ่ลึกปานใด แบบตื้นๆ เพิ่นก็สามารถที่สิดูดซึมได้ค่ะ เฮาก็ทำการปลูกไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเสร็จนะคะ บนข้างหน้าปกติถ้าเกิดว่าผู้ใดมีฟางเพิ่นก็จะเอาฟางน่ะคลุมๆข้างหน้า เพื่อที่ว่าลดการพังทลายหน้าดิน เวลาเฮารดน้ำแฮงๆหรือหยังซี้ มันจะได้บ่เซาะถึงรากหั้นนะ แต่ว่าสาวส้มโอบ่มีฟาง ก็เลยเอาเป็นใบไม้แห้งแทนจ้า ต่อมาพอเฮาปลูกตัวที่มันตัดใบออกแล้ว เสร็จเรียบร้อย เฮาก็จะมาปลูกตัวที่มันบ่ได้ตัดใบนะคะ ปลูกไปเรื่อยๆ จนกว่าจะหมดค่ะ หนึ่งกระถางสาวส้มโอสิปลูกประมาณสามต้นนะคะ จะเบิ่งว่ามันจะแตกหลายขนาดใด วิธีการรดน้ำ เฮาก็รดเช้ารดแลงปกติ เฮาอย่าไปรดหลายมากกว่านั้น เพราะว่ามันจะเฮ็ดให้รากเพิ่นเน่านะคะ วิธีการเก็บหอมเลย เฮาสิบ่ดึง เวลาเฮาสิเก็บมากิน เฮาจะบ่ได้ดึงมาหมดโคนหมดต้นนะคะพี่น้อง เฮาจะคอยลอกใบข้างๆ คือเด็ดกินใบ พอหลังจากที่เฮาเด็ดแล้ว เพิ่นก็จะแตกกอขึ้นมาอีก อันนี้ตามที่ผู้จัดการลาวว่าเด้ เดี๋ยวเจ้าของสิพิสูจน์เองว่ามันสิแม่นบ่ หลังจากที่เราปลูกเสร็จแล้วก็ทำความสะอาดพื้นที่นะคะ เพราะว่าแกลบดำมันเปื้อนนะ เปื้อนบ้าน ก็เลยต้องทำความสะอาดไว้ก่อน พื้นที่บ้านเฮามันบ่ได้มีหลาย เฮาก็เลยเลือกที่จะปลูกแบบนี้ไปก่อนนะคะพี่น้อง ถ้าเกิดว่าขยับขยายจั่งใดก็จั่งว่ากันอีกทีหนึ่ง มื้อนี้รวมๆ แล้วที่ปลูกได้ก็ประมาณเกือบ 10 กระถางค่ะพี่น้อง เบิ่งเด้อ สิบอกว่าก่อนเฮาสินำมาปลูกอะ ให้เฮาถอนหอมอะไว้จักประมาณ 1 คืน ตากไว้ค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นเฮาจั่งเอามาปลูกนะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ รับชมผลงานนะคะ สาวส้มโอปลูกเองกับมือค่ะ พี่น้องรอเบิ่งเด้อว่าอีกจักประมาณ 1 ถึง 2 อาทิตย์ สิเป็นแบบใด บ่ต้องตกใจเด้อค่ะพี่น้อง เวลาเฮาปลูกแล้วมันสิเป็นแบบนี้ เดี๋ยวมันกะสิฟื้นของมันเองนะคะ สำหรับผู้ใดที่เบิ่งคลิปนี้แล้วสนใจหอมเลย ตอนนี้ผู้จัดการเพิ่นยังบ่เปิดนะคะ เพราะว่ามันบ่พอขาย เดี๋ยวอีกประมาณ 1 ถึง 2 อาทิตย์ สาวส้มโอสิมาอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งเด้อค่ะ ว่าเป็นแบบใด สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ